ลดเพิ่ม โอเคนะ โดนไปกันคนละกี่จุดจะดูหน่อย เยอะไหมไม่เยอะมากนะ
โดนเลือดคนละภูมิไปแถวเลย
โอเค ข้อคิดตรงนี้ครับทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน เราจะรู้มากขึ้นไงเฮ้ยมันโดนไปแล้ว โดนไปคนละกี่เม็ดนะครับก็จำไว้3ตารางเนี้ย เราต้องมีภูมิต้านทานแล้วครับ มีตะกั่วออกไซด์มีนี่คาร์บอนมอนอกไซด์แอมโมเนียแล้วก็ระบบแก๊ส3ตารางนี้ครับเดี๋ยวพี่เฉลยลุยเลยครับเอาข้อคิดที่ได้ในข้อเมื่อกี้มา มีตรงไหนสงสัยไหม3ตารางนี้